ไอ้มอดเงียบหายไปเลยไอ้มอด ได้เงินนำแฟนคลับสามพันแฟนคลับส่งมาให้ <laughs> ส่งมาจากประเทศนอก หลังจากผมพาไปเอาอยู่ไปรษณีย์ครับ <laughs> ตอนแรกไปเอาอยู่โลตัสอยู่ นั่นเขาเฮ็ดบ่เปลี่ยนเขาบ่จักว่าแบทเทิลยูเนียน <laughs> รับผ่านแบทเทิลยูเนียนนะครับ อันนี้ผมก็เลย บอกเราไปเอาอยู่ ไปรษณีย์ดอกไปรษณีย์เอาได้ธนาคารก็เอาได้ท่านผมเลยวางเถอะ หลังจากก็ได้เงินแล้วครับหายวับเลย เลี้ยงก้อยเลี้ยงลาบผมมือเดียว เราก็ซื้อขนมให้ผมกินหรอกว่า เมื่อนั้น เขาร้านเซเว่นเราก็เลี้ยงขนมผมอยู่ เราก็ว่าอยากได้หยังเอาแล้วกัน เราก็ว่า เราก็ตอบแทนบุญคุณขึ้นนะเพราะว่าผมก็เคยเลี้ยงเขาแล้วกันเนาะ <coughs> ว่าเราบ่มีเงินออกจากบาทผมกับ มีแต่ออกผู้เดียว เราก็เลยมา <coughs> นั่นว่าเราก็คิดว่าตอบแทนบุญคุณผมก็ได้ <coughs> บางทีเราบ่มีเงินเราก็ย่างมากินข้าวนำผมนี่แหละมาถ่ายคลิปนำกันนี่แหละผมก็เลี้ยงเรา <laughs> ส่วนมากก็มีแต่เงินผมแหละว่า